ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันกสิริยิ้มประสิทธิ์นะคะ เลขาบิชคลับกาญจนบุรีค่ะ ก็งานสุดเฟี้ยวเที่ยวงานผลไม้นะคะ จัดโดยบิชคลับกาญจนบุรีร่วมกับททท.แล้วก็พาณิชย์จังหวัดด้วยนะคะต้องบอกว่างานนี้เราตั้งใจจะส่งเสริมนะคะ ทุเรียนทองผาภูมิแล้วก็สินค้าทองผาภูมิค่ะให้เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างนะคะ งานนี้ จัดเป็นปีที่2แล้วนะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ย สัญญาค่ะ มีมาถึง4ส่วนด้วยกัน นะคะมาในงานของเรานะคะ วันที่26 27 28นะคะแล้วนอกจากทุเรียนแล้วนะคะ ก็ยังจะมีเงาะมีมังคุด มีสตอนะคะ แล้วก็ผลไม้แปรรูปอื่นๆนะคะ มาให้บริการอีกเช่นเคยค่ะ ทุเรียนทองผาภูมินะคะ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศทองผาภูมิเนี่ยเป็นอากาศที่ร้อนสลับเย็น กลางวันเนี่ยร้อนมากร้อนเหมือนตกนรกเลยค่ะ คือมันร้อนแบบร้อนอบๆอะค่ะ แต่ว่าพอช่วงเย็นถึงกลางคืนหรือเช้าถึงประมาณสัก7 โมงเช้าเนี่ย อากาศเย็นมาก ก็คือมีอากาศที่ร้อนสลับเย็นทำให้เส้นใยของทุเรียนนะคะ มีความอ่อนนุ่ม นะคะ เนียนสัมผัสเป็นเนื้อครีมนะคะ ต่อให้ สุกคาต้นยังไงเนี่ยเนื้อก็จะไม่เละไม่มีน้ำบวกกับพื้นที่นะคะที่อยู่สูงบนภูเขาทำให้ไม่มีความฉ่ำน้ำค่ะ ถ้าท่านชอบทานทุเรียนที่เนื้อแห้งๆ creamy นะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ ทุเรียนทองผาภูมินะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะในใจของท่านค่ะ แล้วนอกจากว่าเราจะมีสายพันธุ์ทอง หมอนทองแล้วนะคะ เรายังมีหลงทองผาภูมิหลินทองผาภูมิที่ไม่แพ้หลงหลินลับแลแน่นอนนะคะ จะต่างกันตรงที่เนื้อจะแห้งกว่าเท่านั้นเองค่ะ นอกจากว่าเนื้อทุเรียนแล้วอยากให้มาลองชิมค่ะ ไอศครีมทุเรียนของเรานะคะเป็นทำมาจากเนื้อทุเรียนแท้ๆไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่สารไม่ใส่สีนะคะท่านจะได้สัมผัสกับเนื้อทุเรียนแบบเกือบ 100% เลยอะค่ะ
มาจากกรุงเทพนะคะ เนี่ยมาจากกรุงเทพตั้งใจมาเลยนะคะ จะมาซื้ออะโวคาโดนะคะ เพื่อว่าสนับสนุนเกษตรกรค่ะ
ค่ะ อันนี้สุนันทานะคะ ก็เป็นเกษตรกร อุตสาหกรรมแปรรูปค่ะ อันนี้ผลไม้เนี่ยจะมาจากสวนอำเภออันนี้นะคะ จากอำเภอปากเมือง จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยค่ะ ที่ทองผาภูมิ อันนี้ชาวบ้านที่เขาชาวสวนนะคะเขาจะเป็นคนปลูก แล้วเราเป็นเกษตรกรแปรรูปค่ะ ก็เราก็จะเหมือนว่าช่วยกันกับคนสวนนะคะเขาจะไม่ออกมาขายข้างนอก แต่เราจะเป็นคนแปรรูปไปตามงาน แล้วแต่ว่าจังหวัดจะส่งเราไปไหนค่ะ